สำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะ เป็นประจำค่ะในวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกันกับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะคะ ซึ่งท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณยตาวินินท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ เราได้พูดถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะ กันไปแล้วในส่วนของความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ในวันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อใหม่กันนะคะ ก็วันนี้เป็นหัวข้อเรื่องความเพียรใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ความเพียรพยายาม
ค่ะ
ความเพียรความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้สำคัญนะอาจารย์ตอนแรก
อืม
ถ้าเราดูใน พุทธกาลพุทธเจ้า
ค่ะ
ถ้าความเพียรก็คือมหาชนก
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไอ้ความเพียรพยายามบางคนบอกเพียรเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะมันยังเพียรไม่พอ
อืม
ใช่ไหมดูตัวอย่างมหาชนกที่อาจารย์อยากจะยกตัวอย่างที่ในหลวงใช้เวลารัชกาลที่9ใช้เวลา19ปี
อืม ค่ะ
นั่นก็เพียรพยายามนะในการที่จะพระราชนิพนธ์เรื่องเดียวเรื่องมหาชนกเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ นานมากเลยนะคะ
ทีนี้ความเพียรเนี่ยดูเรามาดูว่ามหาชนกเนี่ยพอเรือล่ม เรือใกล้จะล่มเนี่ยคนอื่นก็ไปไหว้พระไหว้เจ้าไหว้แม่ยานาง
ค่ะ
สวดมนต์ขอพร
อืม
สวดอิติปิโสอะไรกันก็เต็มไปหมดเลย
อืม
ปรากฏว่าเป็นไง ตายหมด
<chuckles>
ตายหมด
ค่ะ
เพราะว่าความเพียรมันต้องฉลาดด้วยมหาชนกก็กินอะไรน้ำตาลใสกวดเอาผ้ามาพันเอาน้ำมันมาราดเพื่อกลัวไอ้พวกปลาฉลามมันจะกินไง
อืม
แล้วก็ปีนขึ้นไปเสากระโดงกำหนดเมืองมิถิลานี่ความฉลาด
อืม
แล้วก็ดีดตัวเองให้ไปไกลกว่านั้นเพราะไม่ไกลมันก็เป็นเหยื่อของปลา
ค่ะ
เหมือนพวกเราตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานเนี่ยโอ้ยตาวินินตั้งใจทำงานมีความเพียรอยากจะไปถึงดวงดาว
อืม
แต่ระหว่างทางเนี่ยไปเจอปลาตอดซะก่อน
อืม
เจอไอ้หลามเจอไอ้เข้เจออะไรซะก่อนเนี่ยไปเลย
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
เคยดูไอ้นี่ไหมไอ้ทีวีแชมเปี้ยน
เคยดูค่ะ
ที่เด็กมันจะต้องคลานไปได้สัก3 วา 4 วาไปถึงพ่อแม่มันรอกันเป็นแถวเลย
อ๋อ ค่ะ
ถ้าใครถึงก่อนจะได้ล้านเยน
อาเคยชมค่ะเคยชม
ปรากฏว่าแทบจะไม่มีเด็กคนไหนถึงพ่อแม่เลยเพราะอะไรเพราะระหว่างที่เด็กมีความเพียรอยากให้พ่อแม่ได้ล้านเยนนั่นแหละ
อืม
แต่เด็กจะไม่รู้หรอกว่าได้ล้านเยนคืออะไรเพราะเด็กเล็กมาก
<chuckles> ใช่ ใช่ ค่ะ
แต่เด็กไปเจออะไรโดเรมอน
ไปเจอขนม
ไปเจอขนมไปเจอน้องหมาไปเจอตุ๊กตาไปเจออะไรต่างๆเนี่ยเด็กก็เล่นเพลินเลยพ่อแม่บอกมานี่มานี่กูไม่มีจะกินอยู่แล้วขอให้มานี่หน่อย
อืม อืม <chuckles> ค่ะ
เด็กรู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
เด็กสนใจอย่างเดียวว่ากูจะเล่น แล้วพวกเราก็ตั้งใจจะไปนิพพานกันทุกคนเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าแหมพอศึกษาพุทธศาสนาแต่ปรากฏว่าระหว่างฝั่งเนี่ยมัน
อืม
มีอะไรอยู่เยอะเลย
อืมใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอบันเทิงเริงลมไปเจอสาวสวยหมวยไปเจอเงินตกอยู่ร้อยล้านพันล้านไปเจอก็เข้าคุกเข้าตารางสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาที่เดิมเริ่มต้นใหม่หมดอะ
อืมใช่ค่ะ
ไม่มีใครไปถึงเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเพียรไม่จริงไง
อืม
เห็นไหมความเพียรพยายามสำคัญมหาชนกรอดได้เพราะว่าความเพียรพยายามเนี่ยนางมณีเมขลายังบอกว่าโอ้เพียรไปก็ตายเปล่า มหาชนกบอกนู่นไงพวกไม่เพียรเป็นไงตายตั้งแต่วันแรกที่เรือล่มแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
ที่เราเพียรมาได้อยู่7 วัน 7 คืนเนี่ยมันก็ถือว่าได้ใช้ความเพียรพยายามแม้มองไม่เห็นฝั่ง
อืม
คนเราทุกวันนี้ทำงานเนี่ยมองไม่เห็นฝั่งนั่นแหละอาจารย์ว่า
ใช่ค่ะอาจารย์
แต่ก็ต้องเพียรพยายามเรื่อยไป
อืม
เพราะความดีมันต้องใช้เวลาเหมือนปลูกต้นโศกต้นสักต้นรักเต็งรังมันก็ต้องใช้เวลา
อืม
มันหลายสิบปีหน่อยแต่ถ้ายาตวินีอยากกินแล้วก็ปลูกถั่วเขียวมันจะได้ถั่วงอก
ค่ะ <chuckles>
3 วันได้กินแล้ว
ใช่
ถ้ามะม่วงถ้าคะน้าผักกาดก็เป็นเดือน
อาค่ะ
ถ้ามะม่วงก็เป็นปีๆแต่ถ้ายิ่งยิ่งใหญ่มันก็หลายปีอ่ะพระเจ้าท่านใช้เวลาตั้งนาน
ค่ะ อืมอืม
เห็นไหมพวกเนี้ยบางทีเพียรนิดๆหน่อยๆแล้วอยากบรรลุอยากโน่นอย่างนี้มันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
อืมแต่ว่า
มันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็น หลวงวิจิตรวาทการท่านเล่าไว้ตอนที่ท่านไปเรียนที่ฝรั่งเศส
อืมค่ะ
บทแรกเลยที่เขาให้แปลให้เรียนเนี่ย บทนี้แหละที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นภาษาไทยนะฝรั่งเศสไม่รู้เรื่องครับ
<chuckles> ค่ะ
เขาบอกว่ามีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยไอ้นักสัตววิทยาเนี่ยเขาสังเกตนก ชนิดหนึ่ง
อืม
ก็เหมือนทุกวันนี้เวลาหน้าหนาวนกจากไซบีเรียก็จะมาใช่ไหม
ค่ะ
หนีหนาวโน้นมาพึ่งพอบ้านเราหนาวก็คืออุ่นๆของมันเนี่ย
อืม
คราวนี้ไอ้นกเนี่ยเขานักสัตววิทยาเขาก็สังเกตจากฝั่งแอฟริกา
อือฮึค่ะ
เวลาร้อนระเบิดเถิดมันก็หนีมาทางยุโรป
อืม
ทางฝั่งสเปน
ค่ะ
พอสเปนเย็นอากาศสบาย
อืม
พอสเปนเริ่มหนาวเป็นน้ำแข็งก็กระโดดไป ก็กลับไปอะไรแอฟริกาเหมือนเดิม
อืม
มันก็บินกลับไปกลับมาเนี่ยจริงๆมันน่าจะเป็นนกฉลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นกฉลาดแต่ปรากฏว่าในความฉลาดเนี่ยมันมีความโง่อยู่
อืม
เหมือนมนุษย์เนี่ยเหมือนฉลาดแต่มีความโง่อยู่
ค่ะ
เขาถึงบอกบางทีต้องแกล้งโง่บ้าง
<chuckles>
ใช่ไหม
นิ่งๆบ้าง <chuckles>
นกนี่มันฉลาดเกินมันก็เลย หนาวก็ไม่เอาร้อนก็ไม่เอาอ่ะเหมือนคนเราอ่ะ ใครอยู่ตรงนู้นก็ไม่เอาตรงนี้ก็ไม่เอาเป็นไงอ่อนแอไหม
อ่อนแอค่ะอาจารย์
เหมือนเป็ดอ่ะเคยเห็นเป็ดไล่ทุ่งไหม
เคยค่ะ
เวลาเขาเลี้ยงในท้องไร่ท้องนา
อืม
ไอ้เป็ดที่มันอ้วนๆคือมันไอ้เจออะไรกูก็กินได้เจออะไรก็ไปได้
อืม
ส่วนไอ้ตัวเป็ดที่เลือกเป็นไงผอมไหม
อืมก็ผอม
ผอมไอ้นี้ก็ไม่เอาสเต็กก็ไม่เอาแซลมอนก็ไม่เอาปลาร้าสับก็ไม่เอาส้มตำก็ไม่เอาเลยตัวผอมเลย
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้นกชนิดเนี้ยมันก็ดูเหมือนดีแต่เขาก็สังเกตว่านกมันลดลง
อื ม
หนาวก็ไม่เอาร้อนมาแล้วก็ลดลงลดลงในที่สุดนกก็เป็นไงหมด
ตายหมด
สูญพันธุ์
ค่ะ
เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมันน่าจะเกี่ยวกับความเพียรพยายามที่ว่าคนเราเนี่ยถ้ามันลำบากถ้าเราใช้ความเพียรเนี่ย ไอ้ factor ที่พ่อแม่ให้มาจากกำเนิด32ประการเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้ทำงานนะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีอุปสรรคเลยมันก็ไม่ได้ฟังก์ชันมันก็ไม่ได้ทำไม่รู้จะดีไซน์มาทำไมมือเนี่ยใช่ไหม
อืม
มี5นิ้วซ้าย5ขวา5ทำอะไรตั้งเยอะ
ค่ะ
นิ้วเท้าทำไมไม่ยาวมันนิ้วมือมันเกะกะก็เอาสั้นๆก็พอแล้วเอาไว้เดินประคองไม่ให้ร่างกายล้ม
<chuckles> อื้อฮือค่ะ
หูมีสองข้างเอาไว้ฟัง
ค่ะ
ปากเอาไว้กินเอาไว้พูดเอาไว้ดูดเอาไว้เป่าเนี่ยดีไซน์มาเพื่อให้เราได้ใช้มัน
อื ม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเจออุปสรรคเนี่ยเราได้ใช้มันก็เก่งไง
อืม
มือเนี่ยเขียนบ่อยๆมือก็จะชำนาญ
ค่ะ
ไปดู นักเทนนิสนักตะกร้อนักบอลนัก อะไรอะเยอะแยะไปหมดเลยหรือนักกอล์ฟอ่ะ
อืม
ก็ดูดิมือโปรไทยโปรเม
ค่ะ
ทั้งเมสองเม
ทั้ง
เมตีกับเมกอล์ฟกับเมแบดอ่ะ
ค่ะ มี <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมอยู่ๆเขาจะมาเป็นอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้หรอกมันก็ต้องฝึกแล้วฝึกมันก็ลำบากอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
แล้วลองถามครูเชดูดิที่ฝึกไอ้เทควันโดอ่ะ
อาค่ะ
นั่นแหละ4 ปีเนี่ยกว่าจะได้ไปเป็นแชมป์ได้เหรียญทองเหรียญอะไรเนี่ยมันเด็กเข้าฝึกเนี่ยมันก็ต้องโอ้โหใช่ไหม
ตั้งแต่
พอเด็กขี้เกียจฝึกแล้วอยากได้เหรียญทองมันก็ตรงกันข้ามไง
อืม ใช่
เอาไปถามคนเรียนเก่งๆที่ได้เหรียญทองก็ได้ก็ต้องฝึกใช้ความเพียรพยายามอย่างนั้นแหละ
ต้องทุ่มเทใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
คนไทยเราเสียดายว่าเราคุณธรรมพวกนี้เรามองข้ามไง
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวก็ได้แล้วพ่อกูใหญ่แม่กูกว้างแล้วกูก็มีเจ้านายมีคนรู้จักเยอะเนี่ยมันก็เลยกลายคล้ายๆเป็นระบบอุปถัมภ์
อืม
พออุปถัมภ์เสร็จมันก็ไม่ต้องใช้ความเพียรไม่ใช้ความเพียรศักยภาพมันก็ไม่เกิด
อืม
มนุษย์เนี่ยมันเหมือนกับ เพชรกาไฟเพชรถ่านที่มันจะต้องเจียให้หนักหนักหนัก
ค่ะ ต้องเผาต้อง
เผาจนให้หัวร้อนเป็นไฟเลยแล้วมันจะพึดเลยเอาดูพระพุทธเจ้าเดี๋ยวกว่าจะสำเร็จได้เป็นไง
อืม อืมค่ะใช่
ในขณะท่านใช้มาเป็นไม่รู้กี่แสนกัปกี่หมื่นกัปแล้วนะ
<chuckles> ค่ะ
กว่าจะมาเป็นเจ้าชายศรีธากว่าจะเพียรพยายามอีก6 ปีเนี่ยโอ้โหเพียรแล้วเพียรอีกเลย
อืม
นี่แหละกว่าจะได้
แล้วในยุคนี้ด้วยค่ะอาจารย์ที่
เป็น
สังคมโลกใหม่เนี่ยนะคะก็พยายามที่จะให้ทุกอย่างเนี่ย ไปอย่างรวดเร็วรวยเร็วจบเร็วทุกอย่างเร็วโดยที่ใช้ความพยายามน้อยนิดเดียวนะคะโลกนะ
ก็นี่ไง เพราะอะไรรู้ไหมอย่าไป
ค่ะ
เพราะเราไปเรียนแบบตะวันตกเขา
อืม
ไปเรียนแบบอ้าวจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องจริงที่เขาเล่ากันต่อมาทางฝรั่งนะเขาเล่า
ค่ะค่ะ
ก็มีพวกอเมริกาแล้วเข้าไปในแถวแอฟริกา
ค่ะ
ไปท่องเที่ยว
อืม
เช้าขึ้นมาก็ ไอ้ไกด์ก็มานั่งแล้วไอ้ชาวอเมริกันก็ไปลุยขึ้น
อืม
วันที่สองก็ลุยวันที่สามก็ลุยคือลุยไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยไง
ค่ะ <chuckles> อืม
พอวันที่สี่ไอ้ไกด์ชาวแอฟริกาพื้นเมือง นั่งดูดบุหรี่กิน กาแฟกาลาโต้อยู่
<chuckles>
กำลังต้มฮะ
กำลังต้ม
ก็กินกาแฟ
<chuckles>
ชาวอเมริกาบอกเฮ้ยทำไมอ่ะวันนี้ยังไม่ไป ชาวแอฟริกาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆรอให้จิตวิญญาณมันตามทันก่อน
<chuckles> อืม
เพราะคุณ <laughs> เนี่ยรวดเร็วมา3 วันเนี่ยไม่ได้พักผ่อนเลยวิญญาณมันยังอยู่ที่นิวยอร์กอยู่เลย <laughs> คุณรีบเหลือเกินเนี่ย เรื่องนี้สอนอะไร
อืม อืม
สอนว่าเราเนี่ยต้องรวยเร็วอย่างที่ว่าเมื่อกี้
ค่ะ
นะจะได้เร็วอะไรนะสาวน้อยร้อยล้านหนูน้อยพันล้านอะไรก็ว่ากันไป
อืม <chuckles> ค่ะ
ทีนี้ทางวัตถุพระพุทธเจ้าท่านบอกตันไงตัน
อืม
นะไม่เชื่อยาตวินินมีพันล้านตอนนี้หงายท้องเลยโอ้กูจะทำไงวันนี้ตันงงไม่รู้จะทำยังไงเลย
อืม
คนถูกหวยรางวัลที่1ถึงหมดเร็วไง
อืม
เอาถ้าแน่จริงพวก30 กว่าล้านเนี่ยหมดแล้วทั้งนั้นเนี่ยเกือบทั้งนั้นเนี่ย
อืม
เพราะมันอยู่ๆมันได้มามันไม่ได้น้ำพักน้ำแรงเนี่ยอาจจะเป็นบุญเก่าก็เราไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่พอหลายรายที่เท่าที่อ่านหนังสือมาก็ล้วนแต่ว่าใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย
อืมคือ
แต่พอหมดไปแล้วก็เหมือนฝันร้ายเลย
ใช้เงินไม่เป็น
ใช่มันจึงเรียกว่าสามล้อถูกหวยไงสามล้อถูกหวยแล้วมันก็ใช้หมดครับเดียว
อืม ค่ะอืม
เนี่ยก็คือเรื่องของความเพียรพยายามอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจุบันเลยแหละ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องต่างประเทศเขาเหมือนกัน
อืม
คือมันมีเฒ่าแก่คนหนึ่งแกเปิดร้านขายขนมปังไส้กรอกอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะแล้วก็ส่งลูกไปเรียนมหาวิทยาลัย
อืม
เมืองนอก
อือฮึ
เฒ่าแก่นี้แกก็จะเช้าก็จะไปหน้าร้านสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้คนก็เข้ามาใช่ไหม
ค่ะ
รถก็เข้ามาเต็มไปหมดขนมปังไส้กรอกอร่อยแล้วส่วนหนึ่งรายได้ก็ไปช่วยมูลนิธิเด็กยากจนจะได้มีงานทำอะไรเงี้ย ปรากฏไอ้ลูกชายจบเมืองนอกมาโหด็อกเตอร์ทางด้านเศรษฐศาสตร์
อืม
ก็บอกว่าอาเตีย หรือรู้ไหมเนี่ยหรือขายขนมปังแบบเนี้ยเขาเจ๊งกันหมดแล้ว
อืม
เอาแล้วอ้วนจะทำยังไงล่ะเอาเตียทำอย่างนี้สิไอ้ขนมปังเนี่ย ใช้ยี่ห้ออะไรเอาปรับตรงนี้
อืม
คนเนี่ยหน้าร้านเนี่ยเตียไม่ต้องมายืนหรอกไปอยู่หลังร้านแล้วคนในร้านเยอะเกินไปก็เอาออกซะบ้าง
อืม
เรียกว่าลดอะไรต้นทุน
ค่ะ
แล้วไอ้นี่หมู3 ตัวเหลือหมูตัวเดียวก็พออะไรทำนองไส้กรอก
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้เตียว่าเออจริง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 เตียเนี่ยชีวิตเนี่ยไม่เคยเรียนหนังสือ
อืม อืม
แต่เปิดร้านขายขนมปังไส้กรอกจนส่งลูกไปเรียนอเมริกาได้
ค่ะ
แต่ลูกไปเรียนอเมริกาเป็นด็อกเตอร์ก็ต้องเชื่อลูกสิโอ้เชื่อลูกลูกกูเก่งมีปริญญาหางว่าวเต็มไปหมด
อืม อา <chuckles> ค่ะ
ปรากฏว่าเตี่ยก็ไปหลังร้านปลดพนักงานออกขนมปังเปลี่ยนไส้กรอกเปลี่ยนในที่สุดรถผ่านมาก็ผ่านไปไม่มีรถเข้าแม้แต่คันเดียว
อืม อ้าว
ไอ้เตี่ยบอก
<chuckles>
มา กูรู้แล้วอ้วกก็เจ๊งเหมือนชาวบ้านเขาแล้วล่ะตอนเนี้ย เรื่องนี้สอนอะไรสอนว่าลูกไม่มีประสบการณ์
ใช่ค่ะ
สักแต่ว่าเรียนหนังสือโบราณท่านจึงบอกว่าหนังสือที่คุณเรียนจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่เหมือนข้าวสวยที่อยู่บนจานเปล่าๆแต่คุณยังไม่ได้ไปเปิบกับรวมกับไข่ดาวไข่เจียวหมูสับหรือว่าแกงไก่แกงต้มยำกุ้งเลย
อืม อืม
แต่เตียเนี่ยไม่มีปริญญา แต่มีประสบการณ์จากการขายขนมปังไส้กรอกมาตั้งแต่เล็กๆเตียก็รู้ว่าอะไรเพราะจริงๆความสำเร็จมันต้องมีสมองซีกซ้ายซีกขวา
ค่ะ อืม
ไอ้
ใช่
ลูกเนี่ยไปเรียนมาได้สมองซีกซ้าย
ๆค่ะ
แต่เตียเนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวาจากประสบการณ์จริงจาก ซีกขวาก็คือจิตวิทยาการมีมนุษยสัมพันธ์ต้อนรับขับสู้อะไรแบบ ทางตะวันตกตะวันออกเรา
อืม ก็คือไม่ได้หมายความว่ากระบวนการทางตะวันตกเนี่ยจะมาใช้กับทางตะวันออกได้เสมอไปเพราะว่าวัฒนธรรมมันก็แตกต่างกันด้วย
ใช่ใช่
เพราะว่าลิ้นก็คนละแบบรสชาติก็คนละแบบดังนั้นต้องเอามาประยุกต์ผสานกันใช่ไหมคะถึงจะสามารถที่จะนำสินค้านั้นลงตัวเพราะบางอย่างของเตี่ยก็อาจจะเก่าไปแล้วเรื่องของแพ็กเกจอะไรทำนองเนี้ยใช่ไหมคะอืมถึง
อืม แต่อย่าลืมนะอาจารย์มีข้อคิดอันหนึ่งเท่าที่กินก๋วยเตี๋ยวบ่อยอะไรร้านก๋วยเตี๋ยวร้านราดหน้าผัดไทยอะไรที่คนรุ่นก่อนทำไว้เนี่ยพอรุ่นใหม่มาปรับอย่างที่ยาตาวินินว่าปรับรูปแบบเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
ดูเหมือนดีแต่ข้างในไม่ยอมคงรักษาไว้
อืม อ๋อก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันอืมคืออาหารถ้ารสชาติถ้าเหมือนเดิมเนี่ยโอเคเลยค่ะ
ไม่ร้านที่เขาเปลี่ยนบ่อยๆคืออะไรรู้ไหม
ถ้าเปลี่ยนด้วยก็จบ <chuckles> ค่ะ
คือไปเปลี่ยนแม่ครัวเข้า
อื
คือแม่ครัวพอเห็นว่าขายดีแล้วก็อาจจะขอขึ้นไอ้นี่ก็บอกกูเปลี่ยนก็ได้พอเปลี่ยนนี่จบเลย
ม อืม อืม
เห็นไหมหลายรายแล้วที่อาจารย์แบบเอ๊ะทำไมอันนี้มันเปลี่ยนข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรอะไรที่เตียที่อะไรทำมา
ใช่ค่ะๆ อืม
ให้ปรับคือปรับได้แต่ว่าอย่าให้มัน
ค่ะ
เป็นสมัยใหม่ทีเดียวเพราะคนสมัยใหม่บางทีก็อยากกินของเก่านะ
ใช่ๆใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันจะไปตามอะไรตลาด100 ปี1,000 ปีกันเหรอ
<chuckles>
เพื่อไปกินของต้นฉบับอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนโกฮับโกเฮงเดี๋ยวนี้แม่แกไม่รู้ไปอยู่โกไหน
<chuckles> ตอนนี้มีแต่ผงชูรสเต็มไปหมดเลยค่ะ
สมัยก่อนแถวรังสิตเนี่ยโอ้โหนะกินกันโอ้โหอร่อยมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ go with the wind ไปตามสายลมแสงแดดแล้ว
<chuckles> ค่ะวันนี้เราก็ได้คุยกันถึงเรื่องของความเพียรพยายามก็อาจารย์ก็ได้ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะความเพียรพยายามดูเหมือนว่าหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วอาจจะมีความเพียรเนี่ยน้อยลงพอเจออุปสรรคเพียงนิดเดียวก็ท้อแล้วก็หยุดไปทั้งๆที่จริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยที่เราเห็นกันหลายๆคนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวต่างๆหรือว่าเป็นนักธุรกิจต่างๆก็ล้วนแต่เขามีความพยายามแม้ว่าจะเจออุปสรรคเขาก็สามารถฟันฝ่า จนมาถึงจุดสำเร็จที่เราได้มายินดีกับเขามาชื่นชมยินดีกับเขาเนี่ยแหละค่ะซึ่งก็อาจารย์ได้นำมาเล่าให้ฟังในอันนี้ยังแค่นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อกันอีกนิดนึงเพื่อที่จะได้เห็นภาพกระจ่างมากขึ้นเพราะว่าในสังคมไทยเราเนี่ย ยังณตรงนี้เนี่ยมีน้อยลงไปถ้าเทียบกับในยุคสมัยก่อนที่เป็นช่วงที่พัฒนาประเทศใหม่ๆนะคะแล้วก็มาดูว่าต้องให้อาจารย์มาชี้แนะล่ะค่ะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยควรจะมีความพยายามผสมผสานกับโลกใหม่เนี่ยแบบไหนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ให้ข้อมูลดีๆให้เราได้รับฟังกันค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ